สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็ขึ้นหลังเขาภูพานเหมือนเดิมครับ วันนี้มา ไร่ สวนผสมที่หลังเขาภูพาน วันนี้ลมครับดูครับ ลมค่อนข้าง แรงนิดหนึ่งครับ แต่บรรยากาศ เมฆไม่เยอะ ครับวันนี้ ช่วงนี้คงฝนไม่ตกแต่เป็นมีลมกระโชกครับลม อากาศเย็นสบายครับวันนี้เวลา ขณะนี้เวลา6 โมง 6:45 น.ครับเกือบจะ7 โมงเช้าแล้วครับ ก็ วันนี้จะอัปเดต ให้ดูทุเรียนอีกวันหนึ่งครับวันนี้ผมมา รดน้ำ เสริมต้นทุเรียนครับหลังจาก ฝน ไม่ตกมาประมาณ3 วันนะครับ3 วันนะ 3-4 วันแล้ว อากาศก็ มีร้อนขึ้นมา วันนี้ก็เลยมา รดน้ำทุเรียนเสริม ต้นทุเรียนนะครับ วันนี้ หลายๆท้องที่จัดงานวันสงกรานต์นะครับ ผมก็ขึ้นมา ไล่หลังเขา เป็นห่วงต้นทุเรียนครับก็เลยไม่ได้ไปร่วม พิธีรดน้ำดำหัวนะครับชาวบ้านเขาจัดกัน หลายท้องที่ครับวันนี้วันที่13 เมษายน วันสงกรานต์นะครับ ครับมาดูบรรยากาศ รดน้ำทุเรียนเสริม หน้าแล้งครับนี้ถ้า อากาศร้อน ดินมันก็จะ ความชุ่มชื้นมันก็ลดลง เราก็มาเสริมอย่างนี้ครับ ดูว่า อากาศร้อนๆแล้วก็มารดน้ำทุเรียนเสริมให้มันนะครับ ขี้วัวผมเอามาเสริมรอบสองนะครับ ขี้วัวแห้งนะ ทุกต้นเลย ประมาณเอามาเสริม3 วันที่แล้วนะครับ ฝน ไม่ตกครับช่วงนี้3 วัน ที่ผ่านมา ที่วัวก็ยังไม่เปียกครับที่วัวยังไม่เปียก ทุกต้นครับผมเอามาเสริมใส่ ห่างจากไอ้โคนต้นประมาณเม็ด หนึ่งนะครับ1 เมตรหรือเมตรครึ่งประมาณนี้ โคลนเนี่ยห้ามใส่ครับ มันจะเค็มนะครับกลัวมันเค็ม นะครับ อันนี้ปีกว่าทุเรียน ครับรดน้ำเสริม ก็ไม่ต้อง รดเยอะอะไรมากมายนะครับ พอให้มีความชื้นรักษาความชื้นไว้ รอให้มันเข้าหน้าฝนเดือนหน้าเนี่ยฝนก็ คงจะมาครับ เมษาพฤษภานะ ปลายเดือนพฤษภามิถุนาประมาณนี้ภาคอีสาน ฝนก็จะตกมา บ่อยมา ความชุ่มชื้นก็จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็ระดับ รักษาระดับความชื้นของ โคนต้นทุเรียนไว้ รอบข้างก็ พวกดินไอ้พวกหญ้าเขียวพวกนี้ อย่าไปตัดทิ้งนะครับหรือว่าใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรไป ทำให้มันตายนะครับ เพราะว่าทุเรียนมัน ก็อาศัยไอ้พวก ต้นไม้พวกนี้รักษาความชื้นไว้ด้วยนะครับ ปล่อยเลยปล่อยให้มันขึ้นเลย ห้ามตัดห้ามถาง ให้มันตายนะครับ พวกหญ้าเขียวๆ ขึ้นรอบ ต้นทุเรียน ปล่อยไว้เลย ถ้าไม่มีพวกนี้คอยดูดซับน้ำ ความชุ่มชื้นมันก็จะ แห้งเร็วนะฮะ พอครับต้นนี้ประมาณนี้ ตอนเช้า ใบมันก็จะ เขียว ครับ นี่ครับหญ้าพวกนี้นะครับ หญ้าพวกนี้ปล่อยให้มันเขียวเลย นะครับถ้าระบบเราระบบไอ้ความชื้นมันมี มันก็จะหน้าแล้งมันก็จะเขียวอย่างนี้ครับ ไม่ตายนะครับหญ้าพวกนี้ รู้เลยว่าถ้าความชื้นมันไม่พอนะ หญ้ารอบข้างๆก็จะตาย แห้งตายนะ แต่เรารักษาระดับความชื้นให้ได้มันก็จะเขียวอย่างนี้นะครับหน้าแล้งก็ไม่ตายครับหญ้าพวกนี้ เนี่ย มันช่วยดูดซับความชื้นของ ดินรอบโคนทุเรียนรอบต้นทุเรียนให้เรานะฮะประโยชน์ของมัน มีอย่างมากเลยสำหรับ หญ้าเขียวพวกนี้ เสริม ประมาณนี้ครับ ประมาณนั้นประมาณ น้ำพวกนี้ก็ ประมาณ10วันนะครับ10กว่าวันนะค่อยมาดูดน้ำใส่ สูบน้ำขึ้นมาให้มันเต็มนะครับ สูบขึ้นมาแต่ละครั้งก็ประมาณ10กว่าวันแล้วก็ วันรดเสริมมันก็จะหมด เราก็เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบ ขึ้นมาใหม่ แค่นี้พอนะครับ นี่ครับ ลมครับลมแรง ค่อนข้างแรงเลยนะครับลมวันนี้ตอนเช้า บรรยากาศขณะนี้ก็เข้า7 โมงแล้ว ต้น กล้วยนี่ก็เสริมมันนิดนึง ปลูกไว้รักษา ความชื้นแล้วก็ ทำให้ ร่มเงามัน ทุเรียนเราก็จะได้อาศัยร่มเงา ของกล้วย ให้มันเย็นนะมันเย็นตอนแดดแรงๆนะครับ ครับ สูบน้ำขึ้นมาว่าแล้วก็สบายใจ อากาศวันไหนแห้งแห้งเรารู้สึกว่ามันอากาศมัน ร้อนเราก็ ขึ้นมาเสริม รดน้ำเสริม รักษาความชื้นไว้ ไม่ต้องรดเยอะนะครับ ช่วย ต้นกล้วยไว้ด้วย ประมาณนี้ครับ พอครับ อันนี้ก็เอาไว้รดในครั้งต่อๆไป บรรยากาศตอนเช้าเย็นสบาย แต่วันนี้มีลมกระโชกแรง มะนาวต้นนี้ออกลูกเยอะ เยอะเลยนะฮะ รด ต้นกล้วยเสริมต้นกล้วยนิดหนึ่ง ตอนนี้มีท่อเดียว เดี๋ยวค่อยเอามาเสริมเรื่อยๆ พอครับ มะม่วงลูก มะม่วงปีนี้เยอะเลย คิดว่าคงไม่เป็นราคาเนี่ยปีนี้มะม่วง ว่าต่างคนต่างเอ๊ะนี่ผมยังไม่ได้ เอาปูนมาโบกเลยครับเนี่ย มันหลุดออกจาก ไอ้ท่อครับที่ผมโบกไว้ยังไม่ทำ อันนี้ก็ ยังไม่3ท่อยังไม่ได้โบกสักท่อเลย โอเคครับวันหลังค่อยมา โบก ข้างในสวนทยอยขึ้นมา พันจักรพรรดินะ จีพันจักรพรรดิโอ้ลูกโตนะ นี่ครับ โต แป๊บเดียวลูกโตเลย เสริมพวกทุเรียนเล็กหน่อย อันนี้เป็นทุเรียนปลูกใหม่ ประมาณครับ ทุเรียนเล็กอีก ลดง่ายหน่อยเพราะว่าใช้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่ารากมันยังไม่ กระจายออกข้างเยอะนะ เราก็ลดแค่รอบโคนต้นนี้ก็โอเคแล้ว ถ้าโตแล้วเราต้องกดลดออกมา ห่างจากโคนต้น มากขึ้น ปริมาณน้ำเราก็ ต้องใช้เยอะ ครับอย่างเช่นนี้ต้นโต เนี่ย ต้นโตเราก็รดน้ำเสริมเยอะหน่อย ผมใส่เข้าไป3ท่อ ขาดน้ำ ถ้าน้ำไม่มี ความชุ่มชื้นนี่ตายแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นเลยนะครับต้นทุเรียน ต้องคอยดูแล้วไอ้ความชื้นของ บริเวณโคนต้นรอบต้นให้ได้ ต้องรักษาความชื้นให้ได้ ถ้าความชื้นไม่มีนี่ เรียกว่า 100% เลย โตขนาดไหนก็ตายครับ ฉะนั้น ต้อง ขอหมั่นดู ความชื้นให้ได้ มีไม่ต้องเยอะก็ครับ ขอแต่ว่าให้มันมีความชื้น มันก็อยู่ได้แล้วทุเรียน นะวิธีการ ดูแลทุเรียน สวนผมก็เนี่ยผ่านมา3 ปีนะ ก็ดูแลแบบนี้นะครับ ก็เจริญต่อเนื่องอยู่ครับ โตต่อเนื่องต่อเนื่องผมดูแล้วไม่ ได้หยุดชะงักเลยครับหน้าแล้ง สาเหตุคือนี่แหละเราหมั่นมาดูแลเรื่องความชื้นของดิน ของโคนต้นทุเรียน อย่าให้มันหยุดชะงัก ใบมันก็จะเขียวตลอดถ้าเรา รักษาความชื้นได้ ดูรอบข้างก็ได้ครับรอบโคนพวกนี้ หญ้าเขียวๆมันก็จะไม่ตายมันจะเขียวอย่างนี้ ครับใช้ได้เลยถ้ามันมีหญ้า เขียวไม่ตาย ถ้าใครอาจจะไปปรับไปใช้ อาจจะปลูกเพื่อ ไม่เยอะ ครับเอาไว้ทานเอาไว้ดูทุเรียน ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องต่อระบบอะไรมากมาย เพียงแค่เรา ทำอะไรก็ได้ให้มันรักษาความชื้น ของ โคนทุเรียน ก็อยู่ได้แล้วครับ เราไม่ต้องปลูกเป็น แบบ เศรษฐกิจแบบขายจำหน่าย แบบนั้นก็ได้ครับ ปลูกแบบพอเพียงนะ ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตอนเช้าเช้าอะไรยิ่งดีนะครับ ตี 5ยิ่งดี มารดต้นทุเรียนนะ อากาศตอนเช้าแดดออก ตอนเช้าพอลำไรนี่ก็มันก็ สังเคราะห์แสงได้ดี แต่ถ้าประมาณเที่ยงอากาศร้อนนี่ ใบพวกนี้มันจะค่อยๆดูแล้วมันจะยุบลงนะครับ ใบพวกนี้มันจะเหมือนกับอ่อน สูบลงอย่างประมาณนี้ครับมันไม่ แบบนี้นะครับอันนี้มัน เขียวแล้วก็ชูใบมันนะ ถ้าแดดร้อนๆมันจะ ใบมันจะเหมือนกับใบตก กับใบไม้ถูกความร้อนนั่นแหละครับแบบนั้นแหละ การสังเคราะห์แสงมันก็จะ ไม่ดีหรือว่าอาจจะไม่ สังเคราะห์แสงเลยคือคนถ้าคนก็ไม่ยอม ทานข้าวเลยประมาณนี้ครับกินข้าวไม่ได้ประมาณนี้แหละ ฉะนั้นเราต้องมาแต่เช้ารดเสริมนะครับ แป๊บหนึ่งก็ เข้าหน้าฝนแล้ว ถ้าเดือนเมษาพฤษภา ถ้ามีอากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกเสริมเข้ามายิ่งดีมากเลย เราก็ต้อง เราก็ไม่ได้รดเลย ครับฝนตกเราก็ไม่รด รอจนกว่าดินมันจะเหมือนว่ามันจะแห้งเราก็ค่อยขึ้นมารดแล้ว ประมาณนี้ครับ ต้นโตแล้วแล้วก็รดน้ำให้ เยอะ มากกว่าต้นเล็กๆนะ เพราะว่ารากมันออกมา ขยายออกมาเยอะแล้วข้างนอก ครับ เขียวเลย อันนี้ทุเรียนเล็ก ทุเรียนเล็กเราก็ไม่ต้องรดเยอะ รอบข้าง สี่ รดรอบโคนต้นเลยนะครับ โคนต้นก็ประมาณสี่คุ ถังนี่นะครับ ก็โอเค สี่คู่ถังนี่ก็รอบโคนแล้ว อ๋อ ทุเรียนเล็ก ตัวนี้แห้งแล้ว ยังไม่เอาปูนมาโบกเลยครับ วันหลังฮะ ปูนมาโบก แล้วก็ สูบน้ำใส่ ใส่สัก 4 คุ รอบโคนต้น ประมาณนี้ครับ เขียว เขียว สวยงาม ใส่สัก 5 คุหน่อยนะ ทุเรียนเล็ก หญ้ารอบโคนต้น ถ้าเรารักษาความชื้นก็เขียว กัน พอนะครับ 4 คุ 5 คุถัง โอเคแล้ว เดือนเมษาหลังจากที่ฝนที่ ตกลงมาก็นี่หยุดไปประมาณ 4 วันนะ 4 วันแล้ว ก่อนหน้านั้นโอ้ฝนตกดีครับ ตกแทบทุกวันเลยนะครับ ก่อนหน้านั้น เพิ่งหยุดมาได้ประมาณ 4 วันนะครับ รอบโคนต้น 4 ถึง 5 คุถังก็พอนะครับ รักษาความชื้นไว้เรื่อยๆ ลม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายให้ดู วิธีการรดน้ำเสริมต้นทุเรียนในหน้าแล้งครับ ก็จะอัปเดตขึ้นมาก็อยากจะให้ ท่านผู้ชม ได้ดูนะครับแล้วก็เอาปรับใช้ก็ได้ครับ อันไหนที่มัน ผ่านที่ดู สามารถ ปลูกทุเรียนให้มันเจริญเติบโตได้ก็ นะครับ บอกกล่าวกันไปนะครับ จะได้เสริมความรู้นำไป ปรับใช้ ต่อๆกันไปนะครับ ครับก็ ขอจบ เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ